สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทำให้เครื่อง vivo z7x แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อย่างชนิดที่เรียกว่ามันใหญ่ๆโตๆให้เห็นหน่อย บางทีมันไม่แสดงแล้วมันงงอ่ะมัน คำนวณไม่ถูกก็ตกลงพี่เหลือเท่าไหร่บางคนอาจจะบอกว่าไม่แสดงดีกว่าไม่แสดงก็เครียดมาให้มันแสดงแล้วเครียดแล้วไม่แสดงแล้วรู้สึกมีความสุขกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมันหมดคามือผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย อาจจะเครียดหน่อยแต่ว่าเข้าใจมันนะอันนี้แล้วแต่ชอบนะบางคนไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเปิดขึ้นมาหรือมันเปิดอยู่อยากจะไปปิดตรงไหนไปเปิดตรงไหน ป่ะอันนี้มันเข้าไปในตั้งค่านะจ๊ะนี่เข้าไปในตั้งค่าไปหาไอคอนนี้ออกมาผมชอบไว้ตรงนี้มันง่ายดีเพราะว่าปกติชอบเข้าตั้งค่าไปทำนู่นทำนี่ มาหลังจากนั้นเราก็ไปเลือกตรงคำว่าการแสดงผลและความสว่างอยู่ตรงนี้กดลงไป ไปสิลูกอย่าทำให้อาย <laughs> โอเค หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างสักหน่อยหนึ่งเอาไปเลือกเอาคำว่านี่แถบสถานะอยู่ตรงนี้กดลงไปในแถบสถานะ บรรทัดล่างสุดมันคือนี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ในแถบสถานะถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็ปิดไป มันก็จะเหลือแต่ก้อนแบตแล้วมันเหลือแต่ก้อนแบตแล้ว ไม่รู้มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ผมรู้สึกไม่สบายใจ ผมชอบให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ทำไมอ่ะ มันจะได้รู้ว่า ควรชาร์จในช่วงเวลาไหนหรือว่าควรจะชะลอการใช้ในเวลาไหนเพราะว่าบางที เราใช้มาใกล้ๆ50แล้วอะไรเงี้ยเราอยากจะชาร์จแล้วให้มันนับแค่ครึ่ง cycle ไม่อยากให้มันนับหนึ่งรอบในการชาร์จอายุแบตมันจะได้ยืนกับเราอะไรเงี้ยนะเราก็จะมีความรู้สึกว่าไปชาร์จตรงก่อนมันจะลงต่ำกว่า50อะไรเงี้ยก็จะมักจะดูเปอร์เซ็นต์แบตอะไรนี่มันเป็นนิสัยไม่ใช่อะไรเนาะ แล้วบางทีมันไหนๆก็ไหนๆแล้วมันต่ำกว่า50ลงมาเหลือ40กว่าแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วจัดหนักจัดเต็มใช้มันซะอิสาแก่ใจก่อนมันจะชาร์จไม่เต็มที่หนึ่ง cycle <laughs> อันนี้ก็เป็นการแสดงผลแล้วก็ปิดการแสดงผลเปิดการแสดงผลของแบตเตอรี่บนแถบสถานะในหน้าจอก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ